วันนี้จะมาบอกนะครับหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมผ่านช่วงโควิดมาได้นะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วนะอาชีพผมเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องเจอผู้คนเป็นหลัก เช่นผมต้องไปดูฮวงจุ้ย ผมต้องพบปะกับผู้คน ผมต้องสอนคนนะครับ สอนแบบเมื่อก่อนก็จะเป็นการสอนเจอตัวกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ เป็นที่ปรึกษาให้ผู้คนต้องมาเจอหน้ากันนะครับ ตั้งแต่ช่วงโควิดเมื่อปีที่แล้วที่มันเข้ามาครั้งแรกแล้วโดนล็อกดาวน์สิ่งเหล่านี้มันหายไปหมดเลย นั่นแปลว่ารายได้ผมการเงินผมต่างๆเนี่ยมันเป็นศูนย์เลยนะครับ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งนะสิ่งนี้แหละที่ทำให้ผมผ่านโควิดมาได้นะครับ และถือว่าผมปรับตัวได้เร็วและได้ทันด้วย นั่นก็คือการที่ผมมาทำออนไลน์นะครับ ตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักออนไลน์ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้แล้วแหละว่าออนไลน์มันดีนะครับ แต่ผมว่านี่เป็นหนึ่งหนทางรอดที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนได้นะครับ และจริงๆในตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับ ยุคเก้าที่กำลังจะมาถึงเนี่ยออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องมีเลยนะเป็น the must เลยนะครับ ทุกคนต้องมีต้องทำนั่นเอง สิ่งที่ผมเริ่มต้นก็คือ ผมก็เริ่มต้นจากการ take course นะไปเรียนเรื่อง marketing เรียนเรื่องออนไลน์นะครับ แล้วก็เริ่มปรับเริ่มจูนเริ่มทำตอนแรกก็ทำเป็นบ้างไม่เป็นบ้างกว่าจะเป็นก็ใช้เวลาก็เราก็ต้องหาครูที่ช่วยเหลือเราที่เข้าใจเราที่สอนเราได้นั่นเองนะครับ จนกระทั่งผมเพิ่งจะทำได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงจังก็สักต้นปี หกสี่เนี่ยก็ทำให้สามารถกลับมาสอนได้เหมือนเดิม กลับมาเจอผู้คนเป็นที่ปรึกษาได้เหมือนเดิมนะครับ โดยการที่เราใช้ธุรกิจหรือว่าการใช้ออนไลน์เนี่ยเป็นเครื่องมือนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมาแชร์ให้ฟังนะครับ ว่าถ้าใครที่ติดติดขัดขัดอยู่ และยังไม่ได้ทำออนไลน์ให้ดีพอนะครับ นี่เป็นหนทางรอดได้ของคุณแน่นอนนะครับ ลองเอาวิชาเกี่ยวกับออนไลน์ไปปรับใช้ รับรองว่าจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นได้อย่างมากครับ